สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอกระบะบ้างนะครับ กระบะ เผื่อท่านใดสนใจหากระบะอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นตัว Isuzu นะครับ D-Max ปี 2007 นะครับ D-Max ปี 2007 เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล เช่นเคยครับ พารับชมภายนอกก่อนนะครับ สีนะครับล้อนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ ฝาท้ายหลัง รถเดิมๆนะครับเปลี่ยนแค่ล้ออย่างเดียว Isuzu D-Max ปี 2007 นะครับ ป้ายทะเบียนบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ลูกค้าท่านใดไม่ชอบป้ายต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้ เดี๋ยวเรามาดูล้อนะครับ มาดูสเปคล้อก่อนนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อขอบ 17 นะครับ ปัดเงานะครับ ตัดดำ ล้อขอบ 17 นะครับ สวยๆนะครับ เงาๆนะครับ ใส่ยางมาให้ เบอร์ 215 นะครับ 55 R17 นะครับ 215 55 R17 นะครับ เป็นยางปี 17 นะครับ ดอกยางสวยนะครับ ลายสวยด้วยนะครับ ขนาดเท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับ ขนาดเท่ากันทั้ง 4 ล้อ ตัวนี้จะเปิดแคปไม่ได้นะครับ ไม่สามารถเปิดแคปได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมภายในกันครับ โอเค นี่ ภายในนะครับ ภายใน เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า สีออก จากออกกึ่งขาวเทาๆนิดๆนะครับ ออกสีขาวๆเทาๆนิดๆนะครับ นี่ก็จะเป็น เบาะคู่หน้านะครับ เดี๋ยวมาดู คอนโซลหน้ากันนะครับ ภายในด้านหน้ารถนะครับ โอเค นี่นะครับ โดยรวม ด้านหน้านะครับ พวงมาลัย power นะครับ จอม่านวัดต่างๆนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบนะครับตรงกลางก็จะเป็น วัดความเร็วนะครับ ทางขวาก็จะมีเป็นตัววัด ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับด้านล่างก็จะเป็นอุณหภูมิความร้อนนะครับ อุณหภูมิความร้อน แอร์เป็น สีช่องนะครับสีช่องวงกลมนะครับ สีช่องวงกลม ตรงกลางก็จะเป็น ที่ใส่เหรียญนะครับกระจุกกระจิกเล็กน้อย ถัดมาด้านซ้ายก็จะเป็น บอกนาฬิกาเวลานะครับถัดลงมาก็จะเป็นเครื่องเล่น วิทยุ CD MP3 นะครับ ถัดลงมาอีกหน่อยก็จะเป็น ปรับ ระบบความเย็นนะครับแอร์ ระบบความเย็นภายในรถนะครับลงมาก็จะเป็น ที่เคลียร์บุหรี่นะครับ ช่องที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ2ช่อง ถัดลงมาอีกหน่อยก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ ช่องวางแก้วน้ำพร้อม เกียร์นะครับเกียร์ธรรมดา เบรกมือนะครับช่องเก็บของตรงกลางนะครับเปิดได้2ระดับนะครับ เปิดได้2ระดับ ส่วนเพดานนะครับเพดาน ตรงกลางก็จะเป็น ไฟแผนที่นะครับไฟส่องแผนที่นะครับช่องเก็บแว่นตา ที่บังแดดนะครับพร้อมกระจก ฝั่งคนขับจะไม่มีกระจกนะครับ ฝั่งคนขับจะไม่มีกระจก เดี๋ยวดู แคปด้านหลังกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในด้านหลังนะครับ คันนี้เหมือนตีตู้ลำโพงมานะครับแต่ถอดลำโพงออกแล้วแหละ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ ชอบเครื่องเสียงอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปตีตู้ใหม่นะครับ หาดอกลำโพงมาใส่ได้เลย เป็นสีแดงนะครับสวย มุมมองทางไปท้ายรถนะครับ โอเค คันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ standard มาตรฐานทั่วไปเป็นรุ่น HLX นะครับ เป็นรุ่น HLX ส่วนด้านท้ายนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับมีแม็กไลเนอร์ ที่พิเศษขึ้นมาก็จะเป็น ค้ำหลังนะครับ ค้ำกระบะหลังนะครับเป็นตัว V ค้ำกระบะหลังเป็นตัว V นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ฝั่ง ผู้โดยสารด้านข้างนะครับข้างคนขับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอเค นะครับแผงประตูข้างนะครับกระจกไฟฟ้า รอบคันนะครับสองบานหน้าเหรอครับ จะอยู่ฝั่งโน้น กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อก มาตรฐานทั่วไปนะครับ แผงข้างก็จะมี เป็น ผ้าแซมนะครับ แซมพลาสติก ที่อัดขึ้นรูปมานะครับ นี่ก็โดยรวมทั่วไปนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง ส่วนหน้านะครับห้องเครื่องส่วนหน้าเดี๋ยวดูฝากระโปรงกันก่อนนะครับ ฝากระโปรงนะครับดูน็อตนะครับ นี่น็อต ดูส่วนรวมโดยรวมต่างๆ น็อตสองข้างนะครับ ขับลงมาก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ กล่อง ECU นี่ก็จะเป็นด้านข้าง ลงมาเรื่อยๆก็จะเป็น คานหน้านะครับ โอเค โดยรวมทั่วๆไปนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.5 DDI นะครับ Turbo Intercooler นะครับ Intercooler มีเทอร์โบนะครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 120 แรงม้านะครับ 120 แรงม้า ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ยังเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดอยู่ สายวัดน้ำมันเครื่อง นี่ก็เป็นภาพโดยรวมโดยทั่วไปของ Isuzu D-Max HLS 2.5 Turbo นะครับปี 2007 เดี๋ยวมาดูราคากันนะครับราคา โอเคนี่ก็เป็นภาพถ่ายวิดีโอแบบ สดๆนะครับไม่ได้ตัดแต่งต่อเติมอะไรนะครับ ราคาคันนี้นะครับขายอยู่ที่ 299,000 บาท 299,000 บาทนะครับ ดาวอยู่ที่ 9,000 บาทคันนี้ดาวอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ ดาวที่ 9,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,110 บาทโดยประมาณนะครับ 1,610 บาทโดยประมาณ ระยะเวลาการผ่อนก็6ปีนะครับหรือ72งวด ระยะการผ่อนก็6ปีหรือ72งวดนะครับ299,000 บาทนะครับ โดยรวมโดยทั่วๆไปนะครับ ก็เช่นเคยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเดี๋ยวผมจะให้ช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ จะมีรายละเอียดของตัวรถนะครับราคา ยอดดาวยอดผ่อนไว้ให้นะครับรายละเอียดต่างๆผมอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะมีลงรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิป ก็เช่นเคยนะครับเช่นเคย ลูกค้าท่านใดสนใจดูรถสามารถดูรถได้ที่ ระหว่างซอยรามคำแหง 159 ถึง 159/1 นะครับ มุ่งหน้าไปมีนบุรีนะครับ ฝั่งทางมุ่งหน้าไปมีนบุรีก่อนถึงแยกมิตรทีนนะครับ เต็นท์กวงเสงนะครับจะอยู่หลังป้ายรถเมล์นะครับ ราคา 299,000 บาทไม่แพงนะครับเหมาะกับการใช้งานนะครับ เหมาะกับการใช้งานราคาไม่แพงผ่อนสบายๆ6ปีนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ผมก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าผมจะนำรถอะไรมานำเสนอติดตามรับชมกันได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ